สวัสดีค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีตัวอย่างนะคะปากกานะคะมาฝากกันเช่นเคยนะคะสำหรับปากกานะคะก็เป็นหนึ่งในของขวัญยอดนิยมนะคะ ที่เวลาเราจะให้ สำหรับบุคคลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นให้คุณพ่อวันเกิดนะคะ ให้เพื่อนให้แฟนวันครบรอบนะคะ หรือแม้กระทั่งให้เพื่อนร่วมงานนะคะ ก็สามารถที่จะทำชื่อบุคคลนั้นๆนะคะ หรือว่าเป็นข้อความนะคะที่เราต้องการสื่อถึงให้กับผู้รับได้นะคะ เราก็ปากกาก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากนะคะ ที่สามารถที่จะนำมาเป็นของขวัญได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นเป็นสินค้าที่มีแบรนด์นะคะ ก็จะมาพร้อมแพ็กเกจกล่องอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เลือกชื่อเลือกฟอนต์ได้ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะสำหรับรุ่นแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวปากกา Parker VIP นะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น Sonnet 18 นะคะ Explorer Grey นะคะ ก็เป็นรุ่น Executive ของตัว Parker นะคะ ดูความหรูหราของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวด้ามออกเรียวนะคะ แล้วก็เป็นกลไกการแบบใช้การงานแบบหมุนนะคะ แล้วก็ตัวด้ามจะเป็นลวดลายแบบนี้เลยนะคะ ก็ชื่อรุ่นของเขาคือ Parker Sonnet 18 Explorer Grey นะคะ with Pink Gold นะคะ ก็ตัวด้ามนะคะ จะเป็นตัวโลหะนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีออกสีเทานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวสีออกเงินเงินมีลวดลายในตัวนะคะ ตัดด้วยอะไหล่นะคะ ที่เป็นแหนบแล้วก็วงแหวนต่างๆนะคะ เป็นสี pink gold นะคะ ตัว top ด้านบนนะคะ ก็เป็นตัว pink gold แบบนี้นะคะ ความพรีเมียมของเขานะคะ ก็ดูนะคะ เวลาผู้ที่ได้รับนะคะ ได้รับก็จะรู้สึก happy มากเลยนะคะ เพราะรุ่นนี้ดูสวยจริงๆนะคะ เวลาที่เราทำชื่อออกมาตรงที่เป็นสีเทาตรงนี้นะคะ ก็จะได้ชื่อออกมาเป็นสี rose gold เข้ากันกับแหนบเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ แพ็กเกจกล่องของรุ่นนี้นะคะ ก็มาเป็นตัวกล่องเซตแบบนี้นะคะ แล้วก็มีซอง ใส่ปากกาให้ด้วยนะคะ ความหรูหราของเขา นะคะ นี่ เราก็สามารถที่จะ ได้ของขวัญ ชิ้นที่ perfect มากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็มีใบรับประกันให้ด้วยนะคะสำหรับในกล่องของเขา โอเค นี้สำหรับตัว รุ่นถัดไปกันนะคะ รุ่นถัดไปนะคะก็จะเป็นตัว Sonnet 17 นะคะของ Parker นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ยอดฮิตแล้วก็นิยมมากๆเลยนะคะสำหรับตัวลูกลื่น Sonnet 17 นะคะ เพราะว่าหรูหรามาก แล้วก็ เห็นไหมคะ คือ ตัวนี้จะมี body ที่เป็นตัวรุ่นมาตรฐาน ก็คือถ้าเกิดรุ่นมาตรฐานจะไซส์ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นตัว ด้าม slim นะคะ ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันเลยนะคะสำหรับตัวด้าม slim นะคะสามด้ามนี้เป็นตัวด้าม slim ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้เป็น body Sonnet 10 Sonnet 07 นะคะ Matte Black GT Ballpen นะคะดูความ นี่ของเขานะคะ ก็ส่วนใหญ่เลยนะคะปากกาที่ยอดฮิตก็จะเป็นตัวด้ามสีดำนะคะ ก็จะมีทั้ง body ที่เป็นดำเงาแล้วก็ดำด้านนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวดำด้านนะคะ Matte Black นะคะ เวลาที่เราทำชื่อก็จะได้สีออกเป็นสีทองแบบนี้นะคะ เข้ากันกับตัวแหนบของเขาแล้วก็วงแหวน สามารถที่จะเลือกฟอนต์ได้แล้วก็ทำที่เป็นชื่อทั้งไทยและก็ภาษาอังกฤษได้เช่นเดียวกันนะคะ รุ่นตัว Sonnet 07 นะคะ ตัวท็อปด้านบนเขาจะเป็นตัวภายในจะเป็นตัวสีดำแบบนี้นะคะ ตัดด้วยวงแหวนสีทองด้านนอก โอเค ก็สวยงามนะคะสำหรับตัวนี้ ก็ถ้าเกิดส่วนใหญ่เลยนะคะ ปากกาส่วนใหญ่ก็จะเป็น body ส่วนสีดำสีเงินประมาณนี้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวนี้ก็จะมีออกมาหลากหลายรุ่นนะคะ หลากหลายแบรนด์ แล้วก็อาจจะมีสีอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมานะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวด้ามสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นด้ามที่ออกดำเงานะคะ กลไกการใช้งานแบบหมุนเป็นลูกลื่นเช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวนี้เป็น body เป็นโมเดลของแบรนด์ Cross นะคะตัวนี้ก็จะมีคำว่า Cross อยู่นะคะ ตัวนี้ชื่อรุ่นของเขาคือ Cross Conventine นะคะ เวลาทำชื่อก็จะได้สีออกแนวนี้นะคะ สวยงามนะคะ สำหรับตัวนี้เป็นตัว Body Cross นะคะ รุ่นถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Urban นะคะของ Parker นะคะสำหรับตัวนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะคะสำหรับUrban Premium นะคะ สี Golden Pearl นะคะ ก็เป็นสีออกสีทองแบบออกมุกๆนะคะ ทองเรื่อมๆนะคะ ก็สวยงามมากเห็นไหมคะ ดูมีเงาระยิบระยิบเลยนะคะ ตรงนี้จะมีลายลวดลายของเขานะคะ ลายเส้นนะคะ เป็นโมเดลลักษณะลายแบบนี้นะคะ แล้วก็สีออกเป็นดำด้านๆ สีดำสีทองออกด้านๆนะคะ ก็คือไม่ได้ทองเงา เพราะฉะนั้นเวลาจับไม่เป็นลายนะ ไม่เป็นรอยมือนะคะ แล้วก็ ทองของเขาจะออกทองอ่อนๆอย่างเงี้ยก็คือดูสวยงามมากนะคะ ถ้าเกิดเวลาที่เราจับของที่เป็น original อะค่ะ คือเวลาที่เราดูเนี่ยเราจะดูรู้เลยค่ะ ถ้าเกิดอย่างพวกทองที่บางทีส้มๆอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะเป็นพวกปากกาที่ไม่ใช่เป็นตัว original เท่าไหร่นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นของแท้ 100% นะคะสำหรับตัว body ตัวนี้มันก็จะมีตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะ ตัวด้ามก็จะเป็นทองอ่อนๆ เวลาที่เราทำชื่อก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวนี้ชื่อจะได้ออกมาสีขาวๆแบบนี้นะคะ รุ่นแบบนี้เป็นตัวรูการใช้งานแบบเปิดบอกนะคะ เป็นแบบหมึกซึม rollerball นะคะ สำหรับตัวถัดไปนะคะจะเป็นตัว Parker IM นะคะ Collection IM ตัวนี้ก็เป็นหมึกซึม Rollerball เช่นเดียวกันนะคะ ก็มี body ทำออกมาหลายสีนะคะสำหรับตัวอย่างวันนี้นะคะ จะเป็นตัว Rack Black นะคะ สีดำเงานะคะ อะไหล่ทอง แล้วก็สีเงินนะคะ อะไหล่ทองเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นตัวด้ามที่ออกทรงแบบนี้นะคะ ลักษณะเปิดปอกนะคะ เวลาที่เราทำชื่อนะคะ ที่ด้ามสีดำจะได้ลักษณะนี้ สีเงินได้แบบนี้นะคะ เปิดออกมาด้านในก็จะเป็นสีทองตัดดำนะคะ สำหรับตัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็นตัว IM นะคะสีเข้ากันกับตัวเมื่อกี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น IM สีนิกเกิลแหนบทองนะคะ ใช้การใช้งานแบบกดนะคะ รุ่น IM ปัจจุบันนะคะ body เนี่ยด้ามบนเป็นสีเงินนะคะ ตรงนี้ตัดด้วยหัวปากกาทำให้มันดูมีลวดลายนิดนึงนะคะ ก็จะตัดด้วยสีดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีทอง ทำชื่อก็จะได้สีออกแบบนี้นะคะ ก็สำหรับตัวรุ่นถัดไปจะเป็นตัว body ของ Parker Jotter นะคะสำหรับ Jotter รุ่นนี้นะคะ จะเป็นตัว Jotter Stainless นะคะ Jotter Stainless ล้วนเขาทำออกมาด้วยกัน2สีนะคะ ก็จะเป็นตัดด้วยอะไหล่สีเงินกับอะไหล่สีทองนะคะ แล้วก็ตัวด้ามเป็น Jotter เป็น Stainless ทั้งด้ามอย่างนี้นะคะ ใช้งานแบบกด ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ตัวนี้เป็น body Jotter Stainless นะคะ ที่ รุ่น Standard นะคะ แต่ว่าเราจะให้ดูนิดนึง ตัวนี้ก็เป็น body Jotter เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวนี้เห็นไหมคะ ขนาดจะแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า Jotter XL Monochrome นะคะ ก็คือตัวสำหรับตัว Jotter XL ตัวนี้เขาทำออกมาด้วยกัน 4 สีนะคะ ก็จะมีสีดำ สีเงิน สีทอง สี rose gold นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีตัวอย่างอยู่ มีตัวอย่างอยู่2สีนะคะ ก็เป็นตัวด้ามสีดำแล้วก็สี rose gold นะคะเดี๋ยวเราพูดถึงกันตัวนี้นะคะ เราดูตัวในส่วนของสแตนเลสก่อน โอเค นะคะ Jotter Stainless นะคะ body นี้นะคะเขามีทำออกมาเป็น Jotter Standard ที่เป็น body เดียวกันเห็นไหมคะ แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ตัวสีของตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวเนื้อพลาสติกนะคะสำหรับตัวนี้เขาเรียกว่า Jotter Standard นะคะ ตัวนี้เป็น Jotter Stainless นะคะ ก็ body นะคะ ขนาดตัวด้ามเท่ากันนะคะ แตกต่างกันที่วัสดุนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดเวลาสังเกตเวลาที่เห็นรูปภาพนะคะ ตัว สแตนเลสก็จะเป็นสแตนเลสล้วนทั้งด้ามอย่างนี้นะคะสำหรับ Jotter ที่เป็น Standard แล้ว body ตัวนี้เป็นพลาสติกนะคะ จะตัดด้วยอะไหล่เงินเป็นขอบแบบนี้นะคะ โอเคสำหรับตัวเมื่อกี้ที่เราพูดค้างไว้นะคะ ก็จะเป็นตัว Jotter XL นะคะ Jotter XL เนี่ยวันนี้มีตัวอย่าง2สีนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะคะ ตัดด้วยอะไหล่ดำนะคะ คอลเลกชันนี้ของเขาคือเขาไม่ได้มีพวกแหนบเงินแหนบทองนะคะ ตัวแหนบของเขาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวด้ามนะคะ อย่างตัวนี้เป็นตัวด้าม rose gold นะคะ ตัดด้วยอะไหล่ rose gold นะคะ ตัวนี้เป็นตัวด้ามดำก็ตัดด้วยอะไหล่ดำนะคะ สวยงามมากนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดฮิตนะคะ ก็ที่ทำไมParker เขาถึงทำออกมานะคะ มี Jotter เนี่ยมีหลากหลายโมเดลก็ขึ้นอยู่กับความต้องการแล้วก็ของผู้ใช้งานนะคะ แล้วก็ความชอบนะคะ อย่างสำหรับตัว Jotter ที่เมื่อกี้ให้ดูนะคะ เป็นตัวรุ่นมาตรฐานของเขาเนี่ยก็จะลักษณะของโมเดล Jotter ก็คือทำออกมาในลักษณะของปากกาด้ามเรียวนะคะ จับถนัดมือกระชับ แล้วก็น้ำหนักเบานะคะ เพื่อใช้ในการที่เขียนแล้วได้ลื่น เขียนยาวๆได้นะคะ ก็เป็นรุ่นที่1รุ่นในยอดฮิตที่ฮิตมายาวนานมากสำหรับตัว Parker นะคะสำหรับตัว Jotter เนี่ย XL เนี่ยเขาเพิ่งจะทำขึ้นมาเป็นรุ่น New Collection นะคะ ซึ่งเขาทำรุ่น XL ขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อว่าบางท่านเนี่ยค่ะที่เขาชอบปากกาด้ามใหญ่แต่ยังอยากคงความเรียวไว้นะคะ ซึ่ง ตัว XL ก็คือจะมีขนาดที่ความยาวมากกว่า ยาวกว่ากันนะคะ เห็นไหมคะ ยาวกว่ากันใหญ่กว่ากันนะคะ แต่ไม่ถึงขนาดอ้วนนะคะ ก็คือยังทรงเป็นโมเดลของตัว XL ไว้นะ ถ้าเกิดลองให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือด้ามใหญ่ขึ้นมาแต่ก็ไม่อ้วนเท่ากับ IM นะคะ IM เนี่ยเขาก็จะทำออกมาเหมาะสำหรับปากกาคนด้ามใหญ่นะคะ ที่ชอบมือน้ำหนัก ปากกาที่มีน้ำหนักเยอะๆ แต่ XL เนี่ยเขาทำมาระหว่างกึ่งกลางก็คือใหญ่กว่า Jotter เดิมนะคะ แล้วก็ยังถือว่าเป็นทรงที่ไม่ได้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ก็เลยตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้ปากกาด้ามเรียว แล้วก็ขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็มีออกมาหลายสีนะคะ เขาทำ4สี ซึ่งตอบโจทย์ทั้งสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรีนะคะ อย่างสีพิงโกเนี่ยก็เหมาะสำหรับเป็นของขวัญให้ผู้หญิงนะคะ ก็คือขายดีมากเลยนะคะสำหรับนี้ก็อาจจะให้เพื่อนร่วมงานให้แฟนนะคะได้หมดเลยนะคะก็สำหรับสีดำอย่างนี้นะคะก็ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะก็ออกมาเวลาทำชื่อออกมาก็ได้สวยงามมากนะคะ โอเค รุ่นถัดไปตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัวปากกาของแบรนด์ Artifact นะคะก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตนะคะเพราะว่าทรงเขาทำออกมา ไม่ได้ด้ามใหญ่อ้วนมากนะคะแล้วก็ทรงแบบจับถนัดมือนะคะก็เวลาที่ใครได้รับรุ่นนี้ไปจะตอบเลยว่าเอ้ยมันเป็นตัวรุ่นที่เขียนดีมากนะคะสำหรับ Artifact Hallmark ตัวนี้นะคะตัวด้ามจะเป็นตัวบอดี้สีดำด้านๆนะคะสามารถทำชื่อได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ ตัวนี้ก็เป็น แบรนด์โลโก้แบรนด์ของเขานะคะ Artifact นะคะ อีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นตัว Artifact เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเป็นของขวัญให้สุภาพสตรีมากเลยนะคะสีออกมาสวยตัวด้ามขนาดเล็กนะคะจับถนัดมือนะคะก็สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นชื่อรุ่นของเขาคือ Bustle White Gold นะคะเป็นตัวด้ามบอดี้ขาวนะคะตัดด้วยอะไหล่ Rose Gold นะคะการใช้งานทรงแบบกดอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะคือตัวด้ามเรียวอะค่ะจับแล้ว ใช้งานสะดวกนะคะ ก็สำหรับตัวอย่างนะคะที่นำมาให้ชมวันนี้นะคะก็ มีหลากหลายรุ่นนะคะเพื่อเป็นข้อมูลดีๆสำหรับคนที่มองหาของขวัญนะคะให้กับคนพิเศษสักคนหนึ่งนะคะก็ลองดูได้นะคะว่าอยากให้ของขวัญออกมาลักษณะแบบไหนนะคะก็มีปากกาให้เลือกหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะเลือกหาปากกาดีๆสักด้ามนะคะเราก็ต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะผู้รับอายุประมาณเท่าไหร่นะคะอยากให้ปากกาสีอะไรนะคะแล้วก็อยากคำถามนะคะส่วนใหญ่ก็คือแล้วจะใช้ ลักษณะยังไงนะคะคือปากกาเนี่ยหลักๆมี3หัวปากกานะคะก็มีทั้งลูกลื่นก็เหมาะสำหรับการที่เราจะเอาไว้เขียนไว้จดงานต่างๆนะคะหรือว่าปากกาพวกทรงเปิดปอกแบบนี้นะคะก็เหมาะสำหรับพวกงานเซ็นเอกสาร เอาไว้เซ็นเช็คเซ็นอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ปากกาอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นปากกาหัวแร้งนะคะก็เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วก็คนที่สะสมปากกานะคะบางท่านเนี่ย ที่พอมีอายุนิดนึงนะคะจะสะสมตัวรุ่นคอแรงค่อนข้างเยอะนะคะเราก็เอาไว้เซ็นเช็คได้นะคะคือบางท่านถนัดที่จะใช้การใช้งานปากกาหัวแหลมนะคะแล้วก็มีหลากหลายค่ะถ้าเกิดยังไงนะคะที่เราจะทยอยทำคลิปนะคะสาระดีๆที่เกี่ยวกับปากกานะคะมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามและรับชมกันนะคะอย่าลืมกด ติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ